ลักลับครับ 30 60 หมัดเด็ดหมัดใหญ่ของลุงหลอด FC นะครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับ ว่าสิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับผม
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอที่นั่น ส.ลักลับ จง เดี๋ยว
ไปลูกไป ไปลูกไป ดันไป ดันไป ไปลูกไป ดันไป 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 ไป ไป ที่รี่เลย ไปได้นะครับ เบื้องต้น เบื้องต้นเนียบมากๆ แก้วนะครับ ดีแล้ว แม่นครับ
เมฆมันไหลสิเด้อ นี่ท่านี่เนาะ
แม่น เมฆไหลครับ
เมฆมันไหลเอามัน
ปกติ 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 แก้วครับเบื้องต้นนะครับ คือจังบั้งไฟไหลแต่บ่ไหลนะครับ เมฆมันไหลย้อนกลับมาสินะครับ ดีแล้วนะครับผม 130 ผ่านไป เข้าเมฆยังหาไม่เจอนะครับ ตอนนี้รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เบื้องต้นทิศทางดีแล้วนะครับ
มาแต่ก่อนมันก็โตไปโตมัน
<laughs> กันออกตอนนี้โตไปโตมันครับ อ่ะ เอาละครับ 300 จังโพครับ
ไหลเนี่ยมันเบิ่งยากนะครับ
โผล่มาแล้วนะครับ เป็นมาวืดวาดวืดวาดนะครับ
ตอนนี้เข้าบังอีกรอบ
เข้าบังแล้ว
เอาไฟดับเบิ่งช่องนี่เด้อ นี่ช่องแหลมๆ นี่มันเข้าไปพักที่สองนี่
พักที่สอง อุ้ยนะครับ เป็นวืดวาดนะครับผม
มันสิออกช่องนี้แล้ว
นะครับ เป็นวืดวาดนะครับ เบาๆ นะครับ
ผ่านออกมาแล้วนะครับ
ผ่านออกมาแล้วนะครับ
กับลีลาการลง เวลาในตอนนี้ 190 ผ่านไป
190 ผ่านไป
ก็ถือว่าประคับประคองตัวอยู่นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ได้ลุ้นได้เฮนะครับ
ได้ลุ้นได้เฮ
ทั้งสองฝ่ายนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อย
ๆ ขั้นแรกลุ้นเกิบครับตอนนี้
บาดนี้หางดีเลยนะครับ
ออกมาบาดนี้หางดีครับ
ด้านซ้ายของจุดขาวน้อยๆ ที่อยู่ด้านซ้ายของก้อนขาวใหญ่นะครับ ก้อนใหญ่ๆ เท่าๆ นะครับ 260 ผ่านไป
ได้อีกเป็นร้อยครับ
หมุนตีเป็นมุมแคบๆ เบาๆ
ได้อีกเป็นร้อยครับ
คอยโยกคอยหมุนลดระดับนิ่มๆ รับประทาน
<laughs> ขออีกร้อยหนึ่งครับ ขออีกร้อยหนึ่งรับประทานนะครับ
น้ำไก่น่าจะไม่ เปิดทุกวันจันทร์ เบาดี เบาดี
เบาดี เบาดีนะครับ
เบิ่งกัน ลุ้นกันนะครับ
โอ้ย ผ่านครับ ผ่าน ไปเกือบ 400 หมดแล้วครับ
มันเบา
เบาครับ เฮ็ดโจแบบค่อยโยกค่อยวน ตีเป็นวงแคบๆ นะครับผม
เบิ่งอยู่เหนือก้อนขาวใหญ่นี่
เบาครับ เบา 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 บั้งไฟเบานะครับ
เกียบเบา
เบานะครับ
โอ้ย ออกมาทีแรกคนละสวนกับสีฟ้าคนละตกใจ
50 ผ่านไปแล้วบ่
ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน กินเบิดสุราคาเลยครับ กินฮอดขวด
50 ผ่านไป
50 ได้อีก 80 80 90
ขึ้นนำอึ่งไข่นะครับ ขึ้นนำอึ่งไข่
นี่นะครับ บั้งไฟ
30,000 บาทนะครับ
เบานะครับ
60 ผ่านไป
60 ผ่านไป
งองูถูกทุกข้อ
งองูถูกทุกข้อนะครับ
เบาเป็นเบาเลย
เบาเป็นเบาครับ
รถทางฝั่งกำเถียงนาเด้อนะครับ ฝั่งกำเถียงนานะครับ
มึงอย่าเสียบเด้อ
ฝั่งกำเถียงนาครับ ฝั่งกำเถียงนาลงหม่องเป็นแปนด้วยครับ
นี่นะครับ เสียบดีขวางดีลงเบาๆ นะครับ
เป็นแปน เป็นแปน
ตึม
โอ้ย จะเป็นลงโล่งลงแปนนะครับ 385 คะแนน
385 คะแนน หวานเจี๊ยบ หมัดเด็ดลุงหลอดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ